อย่างเช่นเขาบอกว่าช่องปากกับช่องคอเนี่ย จะมีอาการเอฟเฟกต์เยอะ เราก็ใช้วิธีก็ถามพยาบาลก่อน พยาบาลก็บอกว่าให้กลั้วน้ำเกลือทุก2ชั่วโมง เขาก็จะมีน้ำเกลือปราศจากเชื้อนะคะ ทุก2ชั่วโมง เนื่องด้วยช่องปากและลำคอเป็นอะไรที่สำคัญมาก ถ้ามีแผลหรือทำอะไรให้แบบเราระคายเคืองเราจะกินอะไรไม่ได้เลยนะคะ อันเนี้ยเป็นข้อใหญ่มาก อ่ะ อันนี้นะคะน้ำเกลือไปบ้วนปากไว้กลั้วคอทุก2ชั่วโมง ก็คือกลั้วคอลงไปเลยค่ะ ให้มันแบบอยู่ตรงช่วงเนี้ย มันก็จะช่วยฮีลลำคอเราให้ดีขึ้น นึกออกเวลาที่ได้เวลาที่แบบรู้สึกแสบปากแสบคอร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้เราแห้งไปหมดเลยนะคะ ตรงเนี้ย เราต้องทำให้มันชุ่มชื้น เสร็จแล้วออมก็จะใช้ยาสีฟัน โหอยากจะบอกเลยดีมากสำหรับคนเป็นมะเร็ง หรือแบบคนแบบช่องปากแห้งน้ำลายน้อยนะคะ ดีมาก ปากดีมากไม่เคยขึ้นฝ้าเลยในปาก ตัวนี้เป็นยาสีฟัน เอ้ยแปรงสีฟันของคูลาพลอกอะไรสักอย่างเนี่ยค่ะ ขนแปรงประมาณ 5,470 เส้นนะคะ ซึ่งจะทำให้เลือดไม่ออกตามไรฟัน สิ่งที่คนเป็นมะเร็งหรือทำคีโม ควรจะห้ามให้มีเลือดออก ห้ามมีแผล แล้วก็ห้ามเป็นไข้นะคะ ลิปมันนะคะ ออมก็ใช้ของเนี่ยอิมูล่าที่ต้องทาปาก ปากจะได้ไม่แห้ง ใช้ยาหยอดตาด้วยค่ะ เพราะว่าพวกเยื่อบุต่างๆ มันจะแห้งหมดเลย เราต้องฮิวตัวเอง อ๋อ ยาหยอดตา อ๋อ พูดผิดค่ะ สมองเบลอนิดนึงนะคะ น้ำตาเทียมใช้ของถ้ามีงบวิสลูปคือมันแบบชุ่มชื้นมาก แต่อันนี้พอดีงบหมดนะคะ ก็เลยใช้อะไรก็ไม่รู้ขโมยแม่มาค่ะ